มูลค่าโปรเจกต์นี้เป็นพันล้าน ถ้าเราขยันนะ อะไรเข้ามาเราก็จะต่อสู้ทุกอย่างได้ ตอนนี้หลักๆนะคะ เราก็จะมีอยู่ด้วยกัน สอง business หลักนะคะ ก็คือจะเป็นแบรนด์ของ Slim Concept เป็นสถาบันสุขภาพดีค่ะ แล้วก็ Marisa Clinic แล้วก็ Marisa Wellness Clinic ค่ะ ก็จะอยู่ภายใต้ บริษัท Slim Wellness Asia จำกัดค่ะ หลักๆเลยค่ะ เป็นคนที่ มีความ ชื่นชอบในการดูแลตัวเองอยู่แล้ว ก็เลยมีโอกาสได้เริ่มต้นในการไปจับธุรกิจความงาม เราก็ไป เคยทำงานร่วมกับ owner ที่เก่งมากๆในในการก่อตั้งแบรนด์ความงามที่มีชื่อเสียงแบรนด์หนึ่งเลยในประเทศไทย ก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยซึมซับแล้วก็มีความอินเข้าไป พอเราทำหลายๆปีอะค่ะทำงานอยู่ประมาณ สี่ห้า ปี ในฐานะผู้บริหารนะคะ แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเออเนี่ยแหละคือธุรกิจที่เราอะอยากจะทำในอนาคต มันก็เลยเป็นที่มาว่าหลังจากที่เราสะสมประสบการณ์มาเยอะๆแล้วอะค่ะ เราก็เลยได้มามีโอกาสมาก่อตั้งแบรนด์ Slim Concept ค่ะ เมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้ว เรามองธุรกิจเรา vision เราเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วอะ คนเรามันอาจจะจุดเริ่มต้นของความเป็น owner เนาะ ความเป็นเด็กอะเราแค่อยากทำกิจการทำธุรกิจให้ครอบครัวเราอะรู้สึกภาคภูมิใจ แต่พอเราทำมันไปเรื่อยๆแล้วอะมันเป็นความรู้สึกมากกว่านั้น คือเราอะจะรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นตัวแทนเรานะคะ สมมุติว่าวันนี้ตัวเราไม่อยู่แล้วอะ แต่แบรนด์เรายังอยู่เหมือน Steve Jobs สร้าง iPhone Apple อะไรอย่างเงี้ยเราก็จริงๆอะพอทำธุรกิจนานๆอะจะรู้สึกว่าเราอะอยากเป็น owner ที่เป็นอย่างนั้นที่เราอยากจะสร้างอะไรไว้ให้กับประเทศนี้โลกนี้ได้จดจำจริงๆ โอกาสอันนึงสำคัญมากเลยก็คือเราเห็นว่าคนอะสนใจในการดูแลตัวเอง รักความสวยความงาม แล้วที่สำคัญก็คือคนไม่อยากตาย คนอยากมีอายุยืน ก็เลยก่อตั้งเป็นที่มา สอง ปีที่ผ่านมาเราก็เลยก่อตั้งแบรนด์ Marisa Wellness Clinic ขึ้นมาค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็เป็น Wellness Clinic ที่เป็นรายแรกที่อยู่ใน Community Mall ที่บอกว่า เดินเข้ามาใน Department Store แล้วคุณสามารถที่จะดูแลใน part ของ Wellness ได้ สามารถที่จะเดินเข้ามาแล้วตรวจได้ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลย เอาเครื่องสแกนอันหนึ่งที่ทันสมัยมากๆ ด้วยคลื่นความถี่ของคลื่นไฟฟ้าเนี่ยตรวจในร่างกายของเรา แล้วคุณเห็นเลยว่าคุณน่ะบกพร่องอะไร คุณจะต้องแก้ไขอะไร อันนี้คือเป็นนวัตกรรมที่เราได้มีโอกาสที่ได้จับมือกับทางยุโรปนะคะ แล้วก็เป็น เอฟ ดี เอ ที่ต้องบอกว่าเป็นมาตรฐานกรมเครื่องมือแพทย์นะคะ ที่ประเทศไทยด้วย เราก็มีสินค้าที่แบบเป็น Exclusive ของเราอยู่ ซึ่งในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทำตลาดตัวนี้ แล้วก็ให้ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ ก็คือผลิตภัณฑ์ anti cellulite ก็ต้องบอกว่าได้รับกระแสที่ดีจากจากคนที่นำไปใช้ที่บ้านแล้วก็ไปดูแลตัวเอง จริงๆก็ต้องบอกว่า แบรนด์ภายใต้บริษัท Slim Wellness Asia จำกัดนะคะของเราเองเราเป็นบริษัทที่จริงๆปัจจุบันนี้เราเข้าไปมีบริษัทมหาชนเข้ามาถือหุ้นเราไว้อยู่แล้ว ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จริงๆก็ต้องบอกว่าบริษัทของเราอะตอนนี้ก็เติบโตไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว แล้วก็ แบรนด์ของเราเองอะค่ะ กลยุทธ์สำคัญของการเติบโตของ Slim Concept และ Marisa Clinic ก็คือเราอะเลือกใช้สิ่งดีๆ ใช้ของดีๆ ให้กับลูกค้าแล้วก็คนไข้ทุกคน แล้วก็เราก็จะมีนวัตกรรมที่ใหม่ๆ และทันสมัยอยู่ตลอดเวลา ให้คนได้มีโอกาสเข้ามาทดลอง แล้วให้คนได้มีโอกาสมาเป็นลูกค้า หรือคนที่เป็นลูกค้าอยู่แล้วจะไม่เบื่อหน่ายกับการที่มาเป็นลูกค้าของเราค่ะ เขาภายใน สอง ปีข้างหน้าค่ะ เป็นฮับความงามในประเทศไทย อย่างอันเนี้ยคุณจะช็อปความงามอ่ะ เราอ่ะจะเป็น magnet ให้คนอ่ะมาเดินที่ center อันนี้ เราก็เป็น hub ที่แบบทั่วโลกอ่ะที่จะมาใช้บริการต้องมาหาเรา เราก็เป็นที่ที่แรกที่ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของเมกะโปรเจกต์ของเราค่ะ มูลค่าโปรเจกต์นี้เป็นพันล้าน อ้อมีแรงบันดาลใจจากความเชื่อในตัวเอง แต่เราอะด้วยความที่เราโชคดีเราเป็นคนไทย เกิดมาในครอบครัวที่นับถือศาสนาพุทธ เราได้เห็นมุมของการทำบุญ การ การทำบุญจริงๆอะแกนของการทำบุญคือการเสียสละ และการจริงการที่เรารู้จักแบ่งปันใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะ การทำธุรกิจของเราอะเราเอาสิ่งนี้มาใช้ ตอนนี้ก็เหมือนบริษัททุนยักษ์ใหญ่ของสิงคโปร์เขาก็เหมือนกำลังจะทำตัวคริปโตเคอเรนซีซึ่งเราเองก็มีโอกาสไปจอยกับตัวเหรียญอันนี้ค่ะ เราให้คอนเซปต์แล้วก็มีมุมมองของเหรียญนี้ค่ะ ด้วยการสร้าง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับเหรียญเหรียญนี้ ด้วยการเป็นเหรียญที่จะนำพาความมั่งคั่ง แล้วก็ความร่ำรวยมาให้กับทุกๆคนที่ได้ครอบครองเหรียญนี้ค่ะ อันดับแรกเลยเราก็ชอบทำงานกับคนขยันเนาะ แกนของบริษัทเราเนี่ยพนักงานทุกคนเนี่ยน่าจะเป็นคนขยันละค่ะ เพราะว่าถ้าเราขยันนะ อะไรเข้ามาเราก็จะต่อสู้ทุกอย่างได้ อันนี้น่าจะเป็นโจทย์สำคัญเลยสำหรับความสำเร็จในชีวิต สองก็คือความซื่อสัตย์และก็จริงใจ อันนี้สำคัญมาก อันนี้คือแกนเลยคือต้องซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจกับลูกค้าทุกคนค่ะ แล้วก็อันที่สามเลยก็คือเรายังต้องมีความอดทน แล้วก็ต่อสู้ที่เราจะรอคอยในความสำเร็จอันนั้น